สวัสดีค่ะ คลิปนี้คุณยายมาแบ่งปันบอนในตู้นะคะ นี่น้องสวยงามมาก อันนี้มีลูกค้า F ของคุณยายไปแล้วสยามนฤมิต ต้นนี้ราคาแรงนะเนี่ยแต่ลูกค้า F ของคุณยายไปแล้ว แล้วก็สีเลิกงามลูกค้าก็ F ของคุณยายไปแล้ว รอแต่ จะส่งลูกค้าเพราะตอนนี้ลูกค้ายังไม่สะดวกรับ คุณลูกค้าก็เลยฝากคุณยายเลี้ยงไว้ก่อนนี่ สยามนฤมิตสวยมาก แต่ราคาน้องยังแรงอยู่ นี่นะคะ วันนี้คุณยายมาแบ่งปันบอนในตู้ของคุณยาย ส่งวันเสาร์นะคะ แพ็คใส่ตะกร้าส่งไปรษณีย์เอสนะคะ ขอคนรอน้องได้นะคะ ค่าส่งเหมา70 บาท แพ็คใส่ตะกร้าส่งไปรษณีย์เอสนะคะ นี่นะคะมณีล้อมเพชรต้นนี้สวยมาก ดูใบใหม่น้องมานี่ ฮาฟครึ่งมาเลยนะคะนี่นะคะ ไซส์โตแล้วนะคะนี่ ต้นนี้450นะคะ สวยมาก แล้วก็ รัตนรุ่งเรืองนะคะนี่ใบใหม่น้องมา แล้วสวย สวยแอลมแฉ่ม350นะคะ รัตนรุ่งเรืองมณีล้อมเพชร แล้วก็ มณีล้อมเพชรต้นเล็ก นี่นะคะ ต้นนี้150 บาทนะคะ น้องด่างสวยมากนะคะนี่ แล้วก็ต้นนี้ต้นที่สอง ต้นที่สองนี่200นะคะเนี่ย ใบใหม่น้องมาก็ด่างแล้วนะคะนี่ หน้าน้องว้าวมากหน้าส้มนะคะนี่ ต้นที่สองนี่200ต้นที่150 บาทนะคะ แล้วก็ ลูกไม้ป้ายของคุณยาย นี่นะคะ100 บาทลูกไม้ป้าย โตไปน้องจะป้ายสวยมากเนี่ย ลูกไม้ป้าย แล้วก็เมืองเกาะเกร็ดนะคะ น้องไซส์ขนาดนี้นะคะมี3ใบต้นนี้80 บาทนะคะ เกาะเกร็ดเจน2นะคะ แล้วก็ดารานพรัตน์ นี่นะคะ คุณยายผ่าหัวน้องมาได้แค่ต้นเดียวเนี่ยดารา ต้นนี้250นะคะอยู่ในกระถาง 5.5 นี่นะคะดารานพรัตน์250 บาทน้องด่างสวยมาก นี่ หนึ่งต้นแม่เขาเนี่ย นี่ดาราต้นแม่เขาที่คุณยายผ่าเข้ามานี่แม่เขา แล้วก็ รักเอ่ย รักเอ่ยกระถางนี่นะคะอยู่ในไซส์กระถางสีนะคะ แต่น้องด่างสวยมากเลยนะคะนี่รักเอ่ย ต้นนี้120 บาทนะคะรักเอ่ย น้องด่างสวยอะ120 บาท แล้วก็เท้าลำไพดู มี2ใบแต่ใบโตมากเนี่ยเท้าลำไพ นี่นะคะ50 บาทต้นนี้ แล้วก็มงกุฎจักรพรรดินะคะ มงกุฎจักรพรรดิ นี่นะคะ ด่างนะคะ50 บาท แล้วก็สาวนครชัยศรีต้นนี้ด่างสวยมาก ต้นนี้80 บาทนะคะ แล้วก็นี่มณีล้อมเพชรต้นนี้น่าสวยมาก นี่นะคะอยู่ในไซส์กระถาง6แล้วนะคะเนี่ย แต่น้องไซส์ขนาดนี้แต่หน้าน้องสวยมาก หน้าน้องด่างสวยทุกใบเลยนะคะนี่ นี่ไม่มีหลุดสักใบเลยนะคะนี่ นี่นะคะหน้าสวยนะคะขายหน้า นี่นะคะต้นนี้300 บาทนะคะนี่ขายหน้าตาน้องหน้าตาสวยคุณยายก็จะขาย เอาหน้าเอาตาน้องก่อนถ้าน้องหน้าตาขี้เหร่คุณยายก็ จะขายถูกแต่นี่หน้าน้องสวย แล้วก็มาดูต้นนี้นะคะ มงกุฎ ปราสาทเพชรนะคะนี่ ปราสาทเพชรน้องเป็นบอนป้ายนะคะด่างน้ำตาลนะคะนี่ ไซส์โตแล้วนะคะ ต้นนี้450นะคะ ปราสาทเพชรนะคะสวยมาก น้องจะสวยกว่าปราสาททองอีกนะคะน้องเป็นบอนด่างน้ำตาลนะคะ ปราสาทเพชร นี่นะคะ แล้วก็ อัปสร อัปสรสวรรค์นี่นะคะ ไซส์กระถาง6แล้วนะคะ นี่ฟูฟูล้นๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ180 บาทนะคะ อัปสรนี่นะคะ ฟูฟูเลยนะคะ ฟูฟูล้นล้น นี่นะคะ นี่มณีต้นนี้ก็สวยนะ แต่น้องยังเล็กอยู่แต่หน้าน้องจึ้งมาก ใครจะรับน้องต้นนี้100 เดียว แต่หน้าน้องสวยว้าวมาก นี่มณี แล้วนี่ก็มณี มณีแผง นี่ก็100แต่ว่าน้องยังเล็กอยู่ แต่หน้าน้องสวย สวยจึ้งจึ้งอ่ะ สวยจึ้งเลยอ่ะ นี่ก็มณี แต่น้องไซส์เล็กอยู่นะ ต้นนี้ก็100นี่มณีล้อมเพชร แต่น้องมี3ใบไปกระจิ้ว นี่นะคะ แล้วก็มีรักเอ่ย รักเอ่ย และต้นนี้กำปั่นทองนะคะ ต้นนี้250น้องสวยมากดูกำปั่นทอง นี่นะคะ วันนี้คุณยายมาแบ่งปันบอนสีในตู้นะคะ ท่านผู้ชมท่านไหนสนใจโทรแอดไลน์ เบอร์โทรกับเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะคะ ลูกค้าอันนี้ทศกัณฐ์หน้าทอง น้องโตแล้วแต่น้องไม่ค่อย ป้ายด่างเหลืองมาเลย น้องคงไม่ค่อยได้แดด น้องเลยไม่ค่อยออกเหลือง นั่นลูกไม้ของคุณยาย สวยมาก แล้วก็นี่ดาริกา ต้นนี้น่าจะมีหัวใหญ่แล้วคุณยายเลี้ยงมา ตั้งแต่ต้นเล็กๆเนี่ยเขามีหน่อแล้วนะ ดาริกา ดาริกา 450 บาทนะคะ ดาริกาเนี่ย ต้นนี้สวยมาก โอเคนะคะ คลิปนี้คุณยายก็ขอจบไปก่อน มีความสุขสนุกกับการชมบอนสีนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องคุณยายขาโลด้วยนะคะ กดนิ้วโป้งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของคุณยายด้วย สวัสดีค่ะ